อันนั้น เมนูเซี่ยนหวานครับผม นี่เหนียวเขี้ยวงูนะครับ เหนียวเขี้ยวงูเราแช่น้ำตั้งไว้เลยตั้งแต่คืนครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้วันนี้เมนูเซี่ยนหวานนะ อันนั้นเหนียวม่วงสูตรใจบงการฟาร์มครับผม
มา ใจบงการฟาร์มเซี่ยนหวาน วันนี้นี่ มาเลย อันนั้นนี่เรานึ่งเหนียวนะครับ เราทำเหนียวม่วงกินเองเลยครับวันนี้ นี่เหนียวเขี้ยวงู เราแช่น้ำไว้แล้ว 1 คืนนะครับ น้ำร้อนก็ร้อนแล้ว แต่ไปไกล ครับ นี่นึ่งเหนียวไว้ก่อนเลยครับ ต่อเดี๋ยวเรามาลบเหนียวกับหัวเตเพื่อจะกินกับเหนียวม่วง ใส่เหนียวลงไปเลย นี่เหนียวนี่เราแช่น้ำไว้คืนหนึ่ง พี่ไก่ตั้งแต่ว่าเนาะ ถึงก็ล้างทำความสะอาดจนว่าน้ำใสเลยนะ ล้างเน้นว่าจนน้ำใสเลย ใส่ลงไป แช่น้ำไปเลย นึ่งเหนียวตั้งไว้ก่อน ใส่ไปเลยครับ นี่เหนียว 2 โลวันนี้ เรานึ่งเหนียว 2 โล ไอ้ถ้วยที่จริงมันจะ เราต้องรองผ้าขาวก่อนนะครับ คือถ้าเรารองผ้าขาวเหนียวมันจะขาวครับ มันจะไม่มีสีของไม้ไผ่ซึมออกมา แต่ว่าเราไม่มีผ้าขาว ใช้ได้เหมือนกันครับ ไม่มีปัญหา ตั้งแต่น้ำนิดน้อยครับ โอเค ปิดฝาตั้งไว้แบบนี้เลย เนี่ยสุก เราก็มาแลต่อเดียวใจ สุกแล้ว นี่มาแล พี่ไก่ อันนั้นเลยครับ ไอ้ยา เขี้ยวงูขึ้นงอวับเลยครับ ถึงนี้เรากรอบไปแบบนี้เลย กรอบไปตั้งร้อนเลย เราเคี่ยวน้ำเทก่อนครับ ถึงตัวเดียวเราพาไปลบ เอา เคี่ยวน้ำเท น้ำเท 2 โล ใส่น้ำนิดเดียว เน้นว่าใส่น้ำนิดเดียวครับ เอาแต่หัวหางไม่ต้อง ใส่ลงไปเลย เมนูเซี่ยนหวานครับ อันนั้น ถ้าเธอกิน ถ้าไปเธอได้กินนานเลยครับ เธอไม่เอา พี่ไก่จอเป็นหน้า แช่เหนียวตั้งแต่คืนนู้นครับ นี่น้ำเทเห็นไหมครับ เราจะเป็นน้ำเทสดนะ เป็นน้ำเทปลาดุกสดนะ เราจะไม่เอาน้ำเทปลาดุกแห้ง น้ำเทปลาดุกแห้งคือน้ำเทที่เอาไปทำแกงได้ไหมครับ ถ้าว่าน้ำเทปลาดุกสดคือเราเอามาทำหนม มันเลยเว้ย มันตุ๊บแน่นอน รับรองครับ ซื้อกินมันง่ายครับ แต่ว่ามันไม่ได้แรง อันนี้เต็มสตีดเลยครับ ใบเตยสองใบ ล้างทำความสะอาดไว้เรียบร้อยมาแล้ว คว่ำลงไป เกลือ คว่ำลงไป คนไปก่อนนะครับ น้ำตาลทรายไม่ต้องใส่ก่อน คนไปก่อนเลย ได้ไหม
มาได้แล้วก่อนเลย
คนไปก่อนครับ คนเพื่อ ให้ น้ำกะทิรสมันได้ป้านความร้อนนะถึงกับใบเตยได้มีความหอม นี่เราใส่เกลือไปแล้ว คนมาเลยครับ เทียนว่านไม่ไกลเทียนว่านเมนูนี้ ตอนนี้ม่วงกินเองเลยครับผม เรากินกับม่วงน้ำดอกไม้นะเดี๋ยวนะ นั่น มันตุบแน่นอนไปไกลรับรอง
เชียนบ้านบ่ยังไรเกี้ยวไหม
อ้าวเรามันว่าใจดีที่เกี้ยวแต่ป้าเลยของเราไม่ใจดีแดง เกี้ยวในใต้เลือด นี่จะพอนำตีร่องรอยเบี้ยนะครับนะเพราะว่าคือเราบอกเลยว่าครับเราเน้นกล้องร้อยครับเราแต่วัวเลยครับน้ำเราไม่เอาเรายืนกำกับเลยเพราะว่าได้น้ำนิดเดียวนะ มันจะเกิดความมันจะมีความเข้มข้นครับถ้าว่าเราไม่เอาปเนียนคือว่าเขาจะใช้น้ำเยอะใช้น้ำเยอะพอเรามาทำนุ่มนี่คือว่ายาไม่ร้อยครับ ถ้าไม่มันไม่หวาน ไม่ดังตุ๊บเลยคือแบบเราเลยครับถ้านุ่มหวาน อันนั้นเอา เราไม่ต้องให้แตกมันนะอย่าลืมมันไม่ต้องให้แตกมันน้ำตาลได้เราจะใส่ข้าวนะ วางลงไปเหมือนเดิมครับ ว่านว่าไม่ปลือถ้าไม่ว่านตกดาแน่แน่นอนใช้แบบประมาณร่องกระบวยก่อนนะ วนไปเรื่อยๆครับ วนไปเรื่อยๆอย่าให้แตกมันนะ อย่าให้แตกมันย้ำว่าอย่าให้แตกมันเอาไว้เก็บป้านความร้อนเกลือละลายน้ำตาลละลาย เพราะว่าน้ำเทนี่เราไม่ต้องเคี่ยวนานครับเพราะว่า ไม่มีน้ำคือเราใช้น้ำน้อยไปไกลคือถ้าเราใช้น้ำน้อยเราไม่จำเป็นต้องดงให้นานไปไกลเพราะเราไม่ต้องการให้มันแตกมันถึงน้ำไม่ต้องให้ละเอ้ยมาเพราะว่าในนี้มันมีความเข้มข้นอยู่เลยครับ
นั่นเราตักให้เราเอาเถือ
ถึง น้ำตาลทรายแดง เราใช้น้ำตาลเลยนะ น้ำตาลทรายแดงช่องจอนวางลงไป วางลงไป ครับ กวนเลยนะครับกวนเนี่ยไปอย่างเดียวเลยห้ามยึด ถ้าพอยึดมันจะแตกมันอยู่ไป
อืม
นุ่มหวานนุ่มหวานนาทีนุ่มหวานนี่ทำเกี่ยวกับไอ้กะทิ เราจะไม่ให้แตกมันนะถ้าแกงถ้าอะไรเป็นนูได้ครับแต่ถ้านุ่มหวานนี่คือว่า เราจะกะทิทดแล้วเราขึ้นป้านความร้อนนี่ ป้านความร้อนเพื่อให้ทิ้งที่เราปรุงมันละลายซึ่งอีกอย่างนึงมันจะไม่ค่อยบูดนะมันจะบูดชา ถ้าเราจะนำเททดนี่คือวนในไม่กี่ทีนี่ครับแป๊บเดียวก็บูดแล้ว นี่เราวนถึงเราจิ้มรสประมาณนึงก่อน ไม่ถึงไหนเราค่อยเพิ่มเอาได้ครับ เกลือ ความลงไป มันต้องให้ออกแบบว่า หวานหวานเค็มๆนะปลาเล่มเค็มนิดๆหวานหวานครับเค็มๆ หรือบ้างมีไงที่สั้นนวล เห็นน้ำตีนี่นึกถึงเตดิบลาวนะ
อืม
หลอดจอง
ลงโน้ต
ลูกโนดนี่หลอดจองนี่เตดิบนี่คือว่า วูดก้าวลงไปเลย
เดี๋ยวแต่ลงโน้ตตีเดียว โน้ตกันตีทอดตัว
เราเวียนอยู่ท้องดำรอไปนะครับแต่ว่าเราไม่ตั้นก็ไอ้ลูกโนด บอกเลยว่าว่านว่าไม่ปลือครับแต่ถ้าไม่ว่านต้องด่าแน่นอน เราจะให้มีความหวานมีเค็มปลาเล่มปลาเล่มนะ เอาวนไป ตามยาครับเราไม่มีสูตรตายตัวครับถูกยางคือกา ตามไปจิ้มไปครับผม ได้เลยไปไกลนี่ ซึ่งเรายก จำไม่ได้ไปก่อนวันก่อนตัวก็เลยที่ยิงป้อม เรายกออกจากไว้
โอเค
ถึงอันนี้เหนียว นี่มาเลยครับ
เดี๋ยวปันเป่าเป่าเป่าก่อน
นี่เหนียว น้ำตีที่เรากวนอย่างเดียว ถึงไปเลย ประมาณนี้ก่อนครับ ถึงลบครับ ลบเลยครับลบในตาเนี่ยครับ เอาไว้น้ำตีให้เนี้ยมันได้ดูดถึงปากอันนี้นะ ค่อยๆเติมลงไป ดูด นี่ครับ นี่ครับเราต้องลบตอนนี้ว่ามันร้อนๆแบบนี้เลยนะไอ้ยาโอ้ไม่ไกล
หอม
พร้อมนำตีรถอย่างแรงเลย นี่ เราลบเนี้ยไปครับ เห็นไหมเราดูทุกอย่างเราต้องตั้มตอนร้อนหมดเลยนะครับนะ ไม่ว่าน้ำเตไม่ว่าเนี้ยวคือต้องตั้มตอนร้อนหมดเลย เห็นไหมเราลบเนี้ยวกับน้ำเตไอ้น้ำเตมันได้ตึมก้าไปตุกอานูเลยนะ ตุกเม็ดเลยนะ ครับเห็นไหม ไอ้ยาโอ้มน้ำเตรถมัดดิไง โอ้มไหม
หอม
โอ้มน้ำเตรถอย่างแรง
เอา
ถึงวันนี้ก็วันนี้แล้ว ปิดกว้าไปเลยครับ ปิดกว้าติงติงไปเลย โอเคเดี๋ยวเรามาทำการจิ้มกันครับผม อันนาเนี่ยนี่มาเลยนี่พร้อมเสิร์ฟเลยนี่อันนาเนี่ยม่วงนำเอาลาดน้ำตีกันไปเลยว่าไปไกลนี่มาเลย นี่เราลาดน้ำตีแบบจำๆเลยนะ ลาดไปเลยครับ เนี่ยมองใจบงการฟาร์มครับผม ลาดน้ำตีแบบจำๆไปเลย
ช้ำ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 
อันนั้นมา กินเลยวะ ม่วงว่านัดเลย ทำกันจิ้ม ปาน